กินฟังน้ำเด้อดาว
แม่นบ่
ว่าอย่าว่าจังสันแม่นะโอ้โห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 
เอาลอง ลอง
กล้วยกล้วยโอ้ย โอ้ โอ้
เอา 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 แค่มั่งเหรอ
มือนี้ผ้าเอารถใส่
เอา
ผ้าขยะไปทิมเด้อมือนี้
เอาเอาเอา เอา เอา
เอาผ้า
เอา ไปไหม
เอาผ้ามัดก่อนบ่
เอา เอาแพ้มาไปยังอีก เอา
หน้ารถไง
เอา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนเพจช่อง
มอไซค์
YouTube ช้างพลายดาวมงคลนะครับวันนี้นะครับจะพาน้องดาวนะครับ ไปงานอีกแล้วเลี้ยงโตจนเป็นหนุ่มแล้วครับ3 ขวบแล้วจะพาน้องดาวเอาขยะไปทิ้งแล้ว
เอาไปทิม
เอาไปทิ้ง <laughs> รอติดตามนะครับ เอา มาได้เรื่องในอีเมลเสือซาหลายอาจะจับลูกไป สวัสดีเองเอา เอา
โอ้น่ะมันติดข่อยมาผ่าน เอ้า
เอา เฮ้ยเอา
ลูกข่อยไม่ได้ดินจ้าหน่อย
เอา
เนาะดาว
เฮ้เฮ้เฮ้
เอา
ใจเย็นใจเย็น อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอา เอา เอาหันดีๆเฮ้ย
เอา
หันหนาวเอา
เอาลูกเอา
เอาไม่สี่กี่โผล่เลยหันตรงๆมาพี่
มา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 
เอา
เอาลูกเอา
เอา
เย้
เอา
เอาลูกเอา
เอานี่มา
เอา
เอาไหน เอา เอา รุดอีกบ่มื้อนี้ บ่รุดหรอวะ เอา เอา
นี่สำนีลาขยะ
นี่ทำไม
ขอนั่งได้บ่
ลองมึงลองมึง
พยายามจะห้ามดำแม่เด้อ
ลองมึง เอาลอง เป็นอะไรเอา อย่าไปทางแกส่งก็ได้ที่น้องกัน
แน่
นั่งกลางๆดอก
แม่ต้องนั่งกลางๆขยะ
นั่งกลางๆตัวเนาะ
ว้ายคนเด้อบ่แม่นขยะ
เอา โอ้ลูกก็เฝ้าเฝ้า
ได้บ่ล่ะ
เอา
ดาว
เอา
จ้างแม่ซะ ดาวเอ้ย
เอา
หุ่นเราเข้ากลางมัน
โอ้ยเอ็ดแข็งเลยลูกกู
ไปนั่งตั้งหุ่นเลยแม่
เอา
โอ้ย
พลังอีนี่
โอ้
ไปนั่งอีกตัวเนาะ
ยเอ็ดแข็งเลย ดาวเอ้ยมึงเอาแม่โคตรมอง
โอ้ยเป็นสาวแล้วเนาะ
คุณเอาไปเทถิ่นฟังน้ำเด้อดาว
แม่นบ่
ว่าอย่าว่าจังสั่นแม่โอ้โหโอ้โห
เอาลอง
โอ้โหโอ้
เอา
โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าตลก
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวอีแม่ไปทาง
ขยะกะเหม็น
โอ้ยพ่อลุกขึ้นปิดเดี๋ยวขอโทษ
บ่คือบ่คือบ่คือ
มึงเห็นรถบ่วัน
เอา
เอาใส่ไหมใส่ไหม
ยกขาขายก
โอ้ย โพดโพดดีเนาะเอาเอา
ยางไปก่อนน้องดาวยางไปก่อน
เดี๋ยวเลยบ่ไป
เอาอะไรครับ ใส่เลยใส่ใส่นะ ใส่นะปะเก็ก
โอ้
เดี๋ยว
ย
โอ้เนี่ยนอนพี่พากูหลุดเนาะ เอา
โอ้ด่าคักเลยว่ะ
จะขึ้นนั่งไหมนะแม่เฮ้า นั่งก็ดีนะแม่นั่งมัน balance กันนะแม่
โอ้ด่าคัก
เฮ้า
เฮ้ยไปทางนี้เรื่อง
ด่าคัก
ฮะ
บ่
เอาขึ้นนั่งดีๆขึ้นได้จับขึ้นละ
ด่าคัก นั่งเลย
นั่งมาได้ขึ้นโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าเฝ้า
เอา
โอ้
เอา
ยอย่าเฝ้า
ฟังเอาอัน กล้วยมาน้องนะเอา ลูกกับฟ้าคนเอาเอา เอา เอา
ขยะได้ลูกขยะขยะ
ยับอีกนะ
ยับไปทางไหน
ยับไปพุ่นละ
ไปหลัง
เอากล้วยมากล้วยได้ไปย่ามไหมลูก
ค่อยๆได้ลูกหัวแม่จะฟาดพื้นได้ลูก
กล้วยได้ย่าม
เราจะเอาขยะไปทิ้งกันนะคะ โอ้โห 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 โอ้ เอา
โอ้ยพารุดเดี๋ยวเอา
โอ้ย
เดี๋ยวพารุดเจ้าอีนี่พารุดเจ้า พามันรุดอีนี่
โอ้ยมันหนักมันรับน้ำหนักคอยไม่ได้หรอวะ
ใส่ เอาลูกก้อนพามันรุด
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ขยะได้นี่ขยะ
เอา
นั่งผิดคนแล้วมือนี่คือบ่อยพอเริ่มนั่งวะ
เอาไหม เดี๋ยว
เอาขยะไปทิมบ่อขยะพอดี
คนละเจียวคนละเจียวโฮ้ เดี๋ยว
บ่ฮอดดอกเทาข่อยนั่งน่ะ รุดอยู่ปานนี่ ข่อยว่าบ่ฮอดแท้ๆบ่อขยะนี่
ใส่จริงอยู่นะใส่ยำอันอ้อยแม่กล้วยแม่อุ้ยใน มอไซค์หอยอยู่นั่นแม่ เอาละมันมาคนเนี่ย
อู้ด่าคักเหรอวะ
เอา เดี๋ยวมันไม่คนถกมันดีกันเฮ้า เอา ทำไมเฮ้า
ขยะกับมดกระไร
เฮ้า เอาเด้อบัดนี้เอาแท้ๆเราบัดนี้ดีแท้เฮ้า
มันจะย่ามดีหังรุด
ลองแบบนี้ยัง
หัวฟาดพื้นเฮ็ดจังได
ลองแบบนี้ คืออยู่บ่บัด เอาคือเขาทาอยู่ เอา บรุษเจ้าก็นั่งให้มันบาลานซ์เอาละมันก่อนเอา ง่วงง่วงมาดิ เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆเฮ้ย โอ้แค่กระสุนดีเว้ย
ขึ้นละเด้อ
ไปเลยตีเอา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 
ขึ้นละเด้อ จับ
เอาเอา ดีๆยับบักกันบาลานซ์นี่ไหม สิพาซิงเด้อ
นางสาวขยะ
สิพาซิงแล้ว
นางสาวขยะ
เอาสิพาซิงแล้ว
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
เดี๋ยว
นางสาวขยะได้นี่
บ่รู้แท้บัดนี้ ง่วงง่วง ง่วง ง่วงบัดนี้ เอาเลยเด้อบัดนี้ แม่บ่เจ้าเดี๋ยวง่วงไปก่อนเฮา แม่บ่ล่ะ ฮะ
ไปเลย
เออฮะ ฮะ
ไหนดาวอยู่ฝั่งไหน
อยู่ใส่ลูกนะแม่ล่ะ
นั่นง่วง โอ้ยแข็งแรงเกินบ่
ดีๆเด้อลูกแม่เด้อแม่แม่แม่พ่อแม่พ่อได้หนึ่งแม่ แม่ แม่เด้อลูกแม่แม่แม่ แม่ตัวขับแม่ เอาดีๆเด้อลูก
แล้วไปแล้วไป ลงก่อน
จอดจอด
เอา
จอด